โอเคนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้จะมา เอ่อบอกวิธีการนะครับนี่ แบบว่า ทำสี ด้านบนนี้นะครับนี่ เขาเรียกว่าด้านบน ถังน้ำมันเนาะนี่ ด้านบนนี้นะครับ ว่าทำยังไงไม่ให้แบบ มันเลอะข้างๆนี้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ ทำง่ายๆครับ คลิปนี้นี่เอาไปสีเขียวอ่อนเลยครับนี่ สวยมากครับ กองก็ทำนะครับแต่ไม่ได้ทำหมดนะครับ นี่นะครับไม่อยากทำให้ฟ้าน้ำมันเปื้อนนะครับนี่ ทุกคนเอาถุงมาครับถุงมาแล้วก็ครอบแล้วก็เอายางรัดนะครับ นี่ มันจะมียางรัดอยู่ครับ นี่ครับ มันจะมียางรัดอยู่นะครับ ดูนะครับเอาครอบแล้วก็พ่นเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่เปื้อนเนาะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นที่ไม่ใช้แล้วนะครับกระดาษ แล้วก็นี่ครับดึงออก แล้วก็มายัดตามรูนะครับนี่แบบนี้ นะครับก็ยัดเข้าไปเรื่อยๆครับในซอกในมุม อันไหนได้บทนะครับ นี่นะครับ ผมก็พ่นแล้วนะครับ นี่ครับเหลือ เก็บตรงนี้นิดหน่อยครับนี่ เก็บตรงนี้ แล้วเราก็จะแกะตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับนี่มันจะมียางอยู่นะครับนี่ นี่ครับจะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ เราก็ครอบลงไปครับ ก็ลงไปแบบนี้ แล้วก็ยางรัดใส่นะครับ ก็จะได้เลยนะครับ บางมันก็มีเศษอะไรนิดหน่อยนะครับ นี่ครับผมก็ทำแล้วนะครับ สติกเกอร์ผมว่าน่าจะได้สั่งใหม่นะครับ ว่ามันหลอกออกแล้ว มันใส่ไม่ได้นะครับ นี่ครับหม้อกรองก็เพิ่งทำนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมก็ใส่ด้วยนะครับ เพราะว่า เอ่อ เวลาเราพ่นเนาะนี่แต่ว่าตัวนี้มันต่อกรองสูงนะครับ เวลาพ่นนี่มันจะมีสีติดนิดหน่อยครับเป็นเป็น ไอมันนะครับเป็น ฝุ่นครับ กับสีเขียวสวยมากครับ นี่นะครับ ดีไม่ดีว่าจะทำใหม่หมดเลยนะครับนี่ ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับทำสีใหม่อีกแล้ว นี่นะครับ สีตัวนี้ ครับผมกลัวตัวนี้มันเปื้อนเนาะผมก็เลยเอาปิดไว้นะครับ แกะก่อนนะครับ ผมเอามาจอดแต่เช้านู่นนะครับคันนี้ นี่ครับที่ยึดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ความมันก็สูงด้วย เดี๋ยวผมหา นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะออกก่อนนะครับ ผมแกะก่อนนะครับ นี่นะครับมันแกะได้เท่านี้นะครับเดี๋ยว เราจะมาแกะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำใส่แล้วก็ลูบดูนะครับลูบให้มันออก นี่นะครับก็โดยรวมนะครับนี่ สีสวยมากครับสีเขียว ติดใจกับด้านบนเนี่ยครับว่าจะทำไหม <laughs> นี่ครับผมก็ เอาแบบสีเขียว นี่ครับด้านบนนี้นะครับ แล้วก็สีดำอยู่ด้านล่างครับ เอามันก็สวยอยู่นะครับ มาดูวูเล่นะครับ นี่มูเล่ สังเกตที่มูเล่นะครับ เหลือแต่สีโครงนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ ท่อตัวนี้ก็เป็นท่อต่อตรงนะครับ ท่อตัวนี้ก็อยู่ในบ้านครับ ไม่ได้ใส่เพราะว่าเสียงมันไม่เล้าใจนะครับ <laughs> สีโครงนะครับ ว่าจะทำไม่ทำไม่รู้นะครับในตอนนี้ เมื่อเช้าก็เอาออกมาจอดนะครับ จอดไว้ ดูทรงแล้วผมว่าน่าจะ ให้ทำออกหมดแล้วนี่นี่ ไอ้พวกนี้นี่ เราอยากทำใหม่เนอะ ถ้าว่าสติกเกอร์ว่าจะซื้อมาติดใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนไหนจะติดนะ นี่นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ